ช่วงเช้าที่แรกว่า นายก็จะเข้าไปทางโรงเรียนศรีรัตนะ ใช่ไหมท่านผอ.ครับของเด็กเนาะเจ็ดหกเจ็ดศพครับก็ คงจะต้องไปร่วม นู่นจะ นะครับที่ตำบลสว่างนะครับ อำเภอพยุง นะครับก็ยังไงก็ขอแสดงความกำลังใจตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากครับครับผม
ต้องขอบคุณกราบขอบพระคุณท่าน ผู้การและก็ท่านรองผู้การและท่านนายอำเภอและวางแผนร่วมกันทั้งทางปกครองทั้งทางตำรวจให้สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษท่านผอ.โรงพยาบาลศรีรัตนะนะคะ
เมื่อคืนนะครับ ขณะที่กำลังทำแผน ออกตรวจจังหวัดศรีสะเกษพอดีในช่วงเปิดภาคเรียน นะครับมีส่วนหนึ่งหรือส่วนใดที่จะให้ทาง
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ ดู
จะส่งเสียง ที่เรามองภาพของโรงเรียน
ในส่วนโรงเรียนคงมีการเฝ้าระวังมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ ครับโดยเฉพาะในภาวะที่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่
ก็ วันนี้ก็
กรต่างๆที่อันนี้คือเป็นมาตรการ ในขณะเดียวกันอยู่ใน ช่วงการสอนก็คุณครูผู้สอนนะครับก็จะต้องดูแลเข้ม
การประชุมนะครับเรามา ปรึกษามาหาทางออก
การ ท่านผู้ในการเขตท่านผู้ตรวจราชการ นะครับทุกคนต้องปฏิบัติในแนวเดียวกัน
เรื่องของป้องกันในระยะนี้กับในส่วนของการป้องกันระยะยาว ประเด็นแรกคือเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้เรื่องของการ
มาตรการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตั้งแต่รุ่นนักเรียนเข้ามาโรงเรียนแล้วนะครับรวมทั้งที่อยู่ในห้องเรียน จนกลับบ้านนะครับแต่ด้วยเหตุที่เกิดขึ้นเราก็พยายามเต็มที่แล้ว นะครับก็ได้แต่แสดงความเสียใจ ที่เหตุการณ์ได้เกิดขึ้น ใน อนาคต ในครั้งต่อไป หรือในการเปิดภาคเรียนนะครับโรงเรียนก็คงจะมีมาตรการที่เข้มมากไปกว่านั้นซึ่งจะต้องมีการได้พูดคุย รวมทั้งได้ประสานภาคีเครือข่าย
บ้างครับ
ในมาตรการป้องกันความปลอดภัยนะคะ เราก็จะมีมาตรการที่มีมาตรการทุกโรงเรียนอยู่แล้วในเรื่องความปลอดภัย แต่เราก็จะดูแลแผนเผชิญเหตุนะคะ ในแผนเผชิญเหตุแล้วก็เราก็จะทดลองนะคะในแผนเผชิญเหตุแต่ละโรงเรียนที่เราได้วางเพื่อความป้องกันและเพื่อความปลอดภัยของเด็กได้เข้มข้นมากขึ้นค่ะสำนักงานเขตก็แต่งตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะคะ เพื่อมาหาข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายค่ะท่าน
อาการของเด็กตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อาการของเด็กก็อาการดีขึ้นแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว2คนเหลืออีก1คนที่อยู่ในโรงพยาบาล ทางโรงเรียนแล้วก็ทางสำนักงานเขตก็ได้ไปดูแลใกล้ชิดอย่างเต็มที่ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บังคับการ และก็ทุกภาคีเครือข่ายในจังหวัดนะคะ ที่มาให้กำลังใจและช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดี
บ้างครับตอนนี้ครับ
ก็ประสานงานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับทางโรงเรียนแล้วก็ขอ กล้องวงจรปิดขอรายละเอียดต่างๆเพื่อมาประกอบสำนวนการสอบสวนนะครับ
ครับผมเท่าที่ดูแล้วในสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยคาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากแรงกดดันหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับขอสักพักหนึ่งนะครับ
ครับได้กำชับถึงพนักงานสอบสวนยังไงบ้างครับ
ก็ให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ครับ